นามว่าสามเกจิ สายมีดคงจะหนีไม่พ้น หลวงพ่อเดิมพุทธสโรวัดหนองโพ เทพศาสตราวุธอันดับหนึ่งของประเทศไทย และลูกศิษย์ หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตาราม ที่เด่นทางด้าน เมตตาค้าขายโชคลาภ และสายเหนียว และ เกจิที่ยังมี ชีวิตอยู่ในปัจจุบันหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนวันนี้ศึกษาและสะสมมีด3เล่มนี้ที่มีประสบการณ์ มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพย้อนยุคปี 2558 และมีดหมอหลวงพ่อกวยปี 2566 และมีดหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ที่มีประสบการณ์ เขาเล่ามาจากเจ้าของทั้ง3เล่มนี้มีประสบการณ์เล่ามาว่าโดนยิงไม่เข้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับท่านใดที่อยากให้ผมเล่าประสบการณ์เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังแต่ไม่ใช่ประสบการณ์การตรงของผมนะครับแต่ว่า3ท่านเนี้ย เจ้าของเล่มเก่าเจ้าของของเก่า3เล่มเนี้ยเขาเล่าให้ฟังมาว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเจอในคลิปครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆจารย์ทุกท่านนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโล วันนี้ศึกษาและสะสมอย่างที่ผมได้นำเรียนไว้ในข้างต้นแล้วว่ามีพี่ๆบางท่านอยากให้ผมเล่าประสบการณ์ซึ่งผมไม่มีประสบการณ์ตรงเพราะว่าผมอะพกแล้วเมตตาค้าขายอย่างเดียวผมไม่ได้เอาไว้ป้องกันตัวอะไรเพราะว่าไม่ได้มีศัตรูที่ไหนนะครับแต่ว่าเมื่ออุบัติเหตุแคล้วคลาดปลอดภัยก็ทำให้เราได้รอดมา ก็ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากให้เดี๋ยวผมให้ชมมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัด หนองโพก่อนเป็นมีดย้อนยุคปี 2558 ที่จานฝักนะอันนี้นะได้มา1เล่มนะ นี่ตอกลายคชศาสตร์ครับผมให้ชมชัดๆนี่ผมให้ชมพร้อมฝักเลยนี่ แสงมันสะท้อนนะเพราะว่ามีดมันเงา พี่คนนี้ผมบอกแล้วเก็บดีมาก เงาสะท้อนเข้าไปในไอ้นี่เลยผมเอียงกล้องหน่อยนะ มันสะท้อนแสง นะประมาณนี้เลยนะ นี่ถ้าไม่นี่มันก็จะชัดนะ เห็นไหม คชศาสตร์วัดหนองโพนะครับนี่ ซูมให้ชัดๆลึกๆเลยเนี่ย สวยมากนะ จานอักขระที่ปัก จานอักขระที่กลั่น จานอักขระที่แหมโดยเจ้าวาดองค์ปัจจุบันของวัดหนองโพนะมีดเล่มนี้ปี 2558 มีดคชศาสตร์วัดหนองโพหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ ต่อโค้ดนพนะครับต่อโค้ดนพ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไล่ยาวๆไปเลยดีกว่า นี่ต่อโค้ดนพนะครับรับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็มาอีกเล่มหนึ่ง ก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปี 2566 เลเซอร์รุ่นศิษย์กตัญญูนะครับเป็นปีอีกปีหนึ่งที่วัดแตกสองที่ว่าผู้คนหลั่งไหลมา เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยมากขนานับเลยผมบอกได้คำเดียวท่านใดเคยเห็นในคลิปผมจะรู้ว่ามากมายจนแบบต้องต่อแถวกัน2วันเลยนะ ก็จะเป็นการตอกลายหน้าเกี่ยวอาจจะเป็นการเลเซอร์ลายหน้าเกี่ยวนะและจะเลเซอร์คำว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโร66นะตอกโค้ดไว้ที่โคนมีดเช่นกันนี่ ผมไปไล่ยาวๆเลย ไล่ยาวๆเลยเอาให้เห็นภาพกันไปเลย นะและต่อมามีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ปี 2564 เป็นรุ่นเดียวนะตอนนี้ที่ต่อคำว่าเจ้าคุณพัฒน์ ต่อโค้ดปุญญกรรม64พัดร้อยปีและตอกเลขนะนี่ ตอกลายเสมาครึ่งใบทรงพัดยศ ฝั่งหนึ่งตอก ยันพระเจ้าห้าพระองค์และอีกฝั่งหนึ่ง ตอกยันตรีนิสิงเห นี่ประมาณนี้เลยนี่ ฝั่งนี้นี่เป็นยันตรีนิสิงเหนะและต่อคำว่าเจ้าคุณพัดวัดห้วยด้วน อีกฝั่งหนึ่งตอกยันพระเจ้าห้าพระองค์ และเสมาครึ่งใบทรงพัดยศเดี๋ยวว่าผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเขามีประสบการณ์อะไรยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะเล่ากันยาวๆจากมีด3เกจินะครับพี่ท่านเนี่ยเขาเล่าว่าคือพี่ท่านเนี่ยเขาว่าเช่ามีดเล่มนี้ไปจากเขาเช่ามีดชุดนี้ไปจากผมนะครับผมให้ชมไปเพลินๆด้วย นะเขาเช่ามีดชุดนี้ไปกับผมแล้วเขาบอกว่ามีดหลวงพ่อพัดเนี่ยแรงจริงเดี๋ยวผมให้ชมมีดหลวงพ่อพัดนะมีดหลวงพ่อพัดเล่มนี้แรงจริงๆก่อนน้องผมไปมีเรื่องเห็นว่าโดนยิงไม่เป็นไรสุดจัดครับผมก็เลยตอบว่าสุดจริงครับพี่เขาบอกว่าน้องเขาพกมีดเล่มนี้ที่เป็น มีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2564 รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ย ติดตัวตลอดเวลาออกนอกบ้าน ผมก็ได้แต่ตอบว่าสุดจริงครับเพราะว่าผมรู้พุทธคุณพวกนี้อยู่แล้วว่ามีดหมอเนี่ยไว้ป้องกันคุณไสยมนต์ดำป้องกันการกระทำย่ำยีและแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัดว่าจะเป็นย้อนยุคหรือทันตัวก็ดีดีทั้งนั้นนะผมบอกไว้เลย แล้วก็ เขาเล่ามาอีกว่ามีดสามเล่มนี้สามเกจินะหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัดเนี่ยตอนแรกอ่ะเขาไว้ที่บ้านแต่แม่ผมอ่ะสู้แรงอาถรรพ์ของมีดอ่ะไม่ไหวแม่จึงเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยทำ CTC สแกน2รอบก็ไม่เจออะไรทุกอย่าง เพราะว่ามีดเขาบอกว่ามีดมันแรง พอตรวจร่างกายตลอด2เดือนก็ปกติทุกอย่างเลยครับพี่เขาก็เลยเอามีดเล่มเนี้ย3เล่มเนี้ยไปฝากไว้ ที่บ้านน้อง แล้วมาดูอาการแม่แล้วหาสาเหตุไม่ได้จู่ๆก็หายเลยพอมีดออกไปเพราะว่ามีดมันแรงไงเขาก็เลยเอาออกไป ข้างนอกแม่ก็หายเลยเขาบอกว่าอันนี้ไม่เจอกับตัวผมไม่เชื่อจริงนะแรงจริงอันนี้ถือว่าผมเล่าสู่กันฟังไว้เป็นสตอรี่มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ เลื่อนสมณศักดิ์กับมีดหลวงพ่อเดิมย้อนยุคและกับมีดหลวงพ่อกวยปี66นะครับ เดี๋ยวผมจะลงที่ผมคุยกับเขานะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มาอวดอ้างสรรพคุณอะไรก็มีประสบการณ์ก็เล่าสู่กันฟังแล้วก็มีคนหนึ่งที่ว่าเคยโดนผีเข้านะใช้มีดหลวงพ่อพัฒน์ด้ามงาฝักไม้ขนาดใบมีด7นิ้วปี 2562 เอาไปไล่ผีนะเขาก็ไล่ไม่เป็นหรอกเขาก็ได้คาถาจากที่ผมให้ไปอ่ะเขาก็ท่องท่องแล้วเขาก็เอาไปทำอะไรผมจำไม่ได้แล้วเขาส่งคลิปไว้แต่ผมเขาขอไม่ให้ลง ก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังก็ถือว่ามีดหมอหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อกวยหลวงพ่อเดิมเนี่ยหรือหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัฒน์ทั้ง3เกจิบารมีครูอาจารย์เนี่ย เป็นมีดที่มีพุทธคุณเข้มขลังและเหมาะแก่การ พกติดบ้านติดเรือนติดรถไว้ป้องกันคุณไสยมนต์ดำดีนักแลนะแสงมันสะท้อนหน่อยนะพอดีผมถ่ายตอนมืดนะพอดีเพิ่งเลิกงานมานะครับพอเลิกงานมาทุ่มหนึ่งก็เลยขออนุญาตถ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีหลวงพ่อเดิมพอดีมีคนปิดแล้วนะที่เหลือก็ท่านใดจะเอาเล่มจะสนใจเล่มไหนก็ทักทายได้นะครับรับประกันแท้ดูแลให้ทุกเล่มนะ3เกจิวันนี้หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัฒน์ ยินดีรับฟังทุกการต่อรองผม KC บารมีพุทธสโลลาไปก่อนครับ สวัสดีครับกับประสบการณ์มีดหมอ3เกจิสวัสดีครับ